สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาครับ นะเข้ามากันได้นะครับ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานเหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไปครับนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์นะ และตามด้วยคำถามครับ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานของเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว นะ อย่าลืมนะครับนะคนละ 9,999 แชร์นะ เป็นธีมท่านอาจารย์โอนะ ท่านอาจารย์โอของเราก็ได้มาเป็นประธานเหมือนเดิมแล้ว กดแชร์ออกไปเซ่นะ คนละ 9,900 นะ 99 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปเซ่ เร็ว นะ กดแชร์ออกไป อย่าลืม นะ คนละ 9,999 แชร์ คนละ 9,900 เข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เพียงคนละ 9,000 999แชร์ ท่านอาจารย์โอ้ก็มาแล้ว เลข
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะ ท่าน เกณฑ์บังคับนะครับนะต้องแชร์ครบ 1,000 ครั้งถึงจะดู1ครั้ง นะ นะอย่าลืมเซ่ คนละ 9,999 แชร์ นะพออาจารย์แชร์ไม่ได้นะให้แชร์เพียงคนละแชร์2แชร์นะ จะเป็นจะตายกันให้ได้นะ กดแชร์ออกไปเซ่ นะ นี่ก็โดนปิดกั้นมาแล้ว9วัน 9,999 วัน นะ มาเร็ว กดแชร์ออกไป นะ เห็นรายการแล้วก็ว่าไป มาครับกดแชร์ออกไป เร็ว มาครับกดแชร์ออกไปเซ
อาจารย์เนี่ยกลับมาแชร์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดแชร์ไปแล้วใครเห็นแล้วเข้ามาดูแล้วก็ดูคำว่าสดสีแดงนะคะมีคำว่าสดสีแดงแสดงว่า รายการกำลังดำเนินอยู่นะคะเป็นรายการสดนะคะสามารถถามได้นะคะคนละหนึ่งข้อ โดยถามไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงิน ความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาซึ่งครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะแล้วก็ถามให้กระชับรัดกุมด้วยนะคะแล้วก็เฉพาะเจาะจงนะคะ คือลำบากใจบางทีถามคำถามมาเราอาจจะบอกการงานการเงินความรักเนี่ยคุณก็บอกว่าการเงินค่ะแค่เนี้ย การงานค่ะแค่เนี้ย ซึ่งถามสามารถถามเฉพาะเจาะจงได้บางคนถามเฉพาะเลยบอกว่า เนี่ย เพิ่งไปสมัครงานมาจะได้งานนี้ไหมอันนี้ถูกต้อง นะคะแล้วก็ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะใครสนใจทักแชทมามีค่าครูสำหรับดูส่วนตัวนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ คำถามละ100บาทค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ ท่านอาจารย์โอ้ นะ ก็แชร์ออกไปแล้ว99คลิป99ครั้ง นะ
อาจารย์พูดเลย
ท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธาน
แชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ค่ะ แล้วแชร์แล้วนะคะ พิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับถามกันเข้ามาได้นะ ไม่เกินเพียงคนละ1คำถาม มาครับกดแชร์ออกไป
เพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
99 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถามค่ะ
มาครับนะเข้ามากันได้เพียงคนละ 99,999 แชร์เพียงเท่านั้นซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการเหมือนเดิมท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยจะมาเล่าถึงประสบการณ์นะคนที่มีเลขเสียในพื้นดวง เลขเสียในพื้นดวงที่ท่านอาจารย์โอได้พบได้เห็นมาจริงๆ
เลขเสียในพื้นดวงเดิม สมมุติว่า นับตามทักษะนะคะ
เลข
ใครเกิดวันเสาร์เนี่ย มีดาวพุธเป็นกาลีนะคะสีเขียวจึงไม่เหมาะ อย่างนี้ป่ะจะให้อธิบายอย่างนี้ป่ะ
ก็ดีเล่าไปเลย
สำหรับวันอาทิตย์ไปแล้ววันอาทิตย์นะคะในวันอาทิตย์เนี่ย ดาวศุกร์เป็นกาลีแสดงว่าสีฟ้าสีน้ำเงินไม่เหมาะกับคนเกิดวัน อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันจันทร์สีแดงไม่เหมาะ ดาวอาทิตย์เป็นกาลีค่ะ วันอังคารสีเหลืองไม่เหมาะดาวจันทร์เป็นกาลีนะสำหรับวันอังคาร
นะ
แล้ววันพุธค่ะวันพุธกลางวันนะคะ สีชมพูไม่เหมาะเพราะว่าสีชมพูเป็นกาลีดาวอังคารเป็นกาลีนะคะ
นะ
แล้วก็คนเกิดวันเสาร์สีเขียวไม่เหมาะนะคะเพราะว่าดาวพุธเป็นกาลีวันอาทิตย์ไม่ใช่วันพฤหัสบดีนะคะ สีม่วงสีดำไม่เหมาะเพราะว่าวันเสาร์ดาวเสาร์เป็นกาลีวันอาทิตย์นะคะไม่ใช่ วันพฤหัสบดีนะคะดาวเสาร์เป็นกาลีสีม่วงสีดำเป็นกาลีนะคะไม่เหมาะ
นะ
วันพุธกลางคืน
นะ
สีดาวพฤหัสเป็นกาลีอ้าวมีคนโทรมา อ๋อ
นะครับเหมือนเดิมครับนะมาแล้วครับนะ
ไม่ต้องสนใจเขานะคะ
เออ
คุณขวัญจะมีผู้ใหญ่ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ไหมคะ
อืม
อะไรจะมีผู้ใหญ่ได้โทรศัพท์ เครื่องใหม่ไหมคะนี่หรอ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่นะ โอ้อ่านโจทย์แป๊บนึงท็อปเข้าใจปะ จะมีผู้ใหญ่ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ไหมค่ะ
ไม่เข้าใจครับคือพิมพ์ใหม่ครับนะ เนี่ยแหละนะบอกแล้วครับนะ โดน ตัด
เอาใหม่ค่ะชื่อขวัญนะคะจะมีผู้ใหญ่ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ไม่ค่ะ
โดยท่านอาจารย์โอ้ ไม่มีใครซื้อให้ครับ นะผู้ใหญ่ใจไม่ดีครับ นะ
ก็ เฉยๆนิ่งๆไปดีกว่าค่ะเพราะว่าเหมือนจะต้องทะเลาะกัน ถ้าคุณไปทวงหรือว่าคุณไปถาม
อืม
ให้นิ่งๆไปนะคะเราก็จะไม่มีใคร ซื้อให้ทั้งนั้นแหละแล้วก็
อืม
ถึงไม่ซื้อให้ก็ไม่ต้องทวงด้วยนะคะระวังจะทะเลาะ
3 วันนี้นะอืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ นะโดยมี
เราก็มาเครื่องนี้
นะโดยมีท่านอาจารย์โอ
รับค่ะ
ผู้มาเป็นประธานนะครับ นะ สวัสดีนะครับนะทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ค่ะฮัลโหล
นะเข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์ออกไป
ก็ยังไม่ทันพูดอะไรเลย
เพียงคนละ นะ 9,999 แชร์คือยังไม่มีใครซื้อให้ทั้งนั้นครับผมนะผู้ใหญ่ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ท่านก็ได้ยิ้มแล้วนะบัดนี้
กำลังแบบว่าอยากจะบอกเลยว่าเนี่ยทำมาหากินอยู่นะคะไม่ต้องโทรมาแล้วอะไรเงี้ย
นะ
แล้วก็เขาก็ได้ยินเสียงอาจารย์เขาพูดอ่ะแล้วเขาก็วางหูไปเลย
นะเข้ามากันได้ครับเอาละนะก็
เขาคงรู้ตัวแหละว่าเขาโทรมารบกวนนะ
หมดเวลาแล้วนะครับนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีนะครับนะ